จะบอก ลูกโดดใส่ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศ กลับมาบ้านแล้วพี่น้องจ้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน สาวเดือนว่าสิเข้าป่าเก็บเห็ดว่าซั่นมื้อนี้ คุณสามีก็เลยชวนไปซื้อกับข้าว ก็เลยได้ตับมา สาวเดือนจะทำตับน้อย งัวน้อยเกือกตมค่ะพี่น้องจ้า สูตรข่อยเด้อ นี่ค่ะ ราดลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแจ่วดี ราดลงไปเลยพี่น้องค่ะ เป็นตับงัวน้อยค่ะพี่น้อง หาดตม ตับนี่ก็หมักดีไว้ค่ะ ให้มันขมๆ เนาะค่ะพี่น้อง ป๊าด สาวเดือนว่าสิจุได้เนื้อบ่งาม ก็เลยเอาแต่ตับค่ะ <laughs> ตับงัวน้อยเกือกตมพี่น้องจ๋า น้ำลายแตก ได้กินข้าวคั่วพี่น้อง หลายมื้อแล้ว หลายมื้อบ่ได้จัดแนวแซ่บแนวนัว ผักสางหญ้าก็ได้มาหลายอย่างค่ะน้องพี่น้อง ผักชี นี่อันนี้ผักกาดหินมาแต่สวนพี่น้องเอ้ย กลับมาผักเป็นดอก <laughs> เจ้าสิพาชมค่ะ ผักชี ผักชีหอมเนาะ สลัดเนาะ แล้วก็กระเจี๊ยบ นี่ค่ะ มีหอมแดง มีกระเทียมตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ว้าย ข้าวเหนียวเต็มติ๊บหม้อรอพี่น้องค่ะ ว้าย สูตรข่อยใส่สูตรมากินตับ <laughs> ขออนุญาตเซลฟี่ มาแบบพี่น้องจ๋า ขาดไปแล้วค่ะ แนวมันต้องมีคู่กันเด้พี่น้องจ๋า บักสองสาว ขออภัยคนไม่กินเนื้อกินดิบค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดกินก็มาค่ะ ป๊าด แซ่บ เดี๋ยวนะ หาหม่องวางไม้ก่อน แซ่บๆ ค่ะ แกง แกง ตับงัวน้อยเกือกตม ป๊าด คือแซ่บจ้ะ มาพี่น้อง ขาดหิน เป็นดอกแล้ว แซ่บ บักพริก เดี๋ยวจะบอกพริกอันนี้นะ พริกหนูสวน มันจะใจ แล้วพี่น้อง ตับ ตับ หอมแดง แซ่บหลาย หวาน หวานจ่วยๆ กลางสวนหอมหัว ผักชีงามๆ นะคะ ผักหลายๆ นี่แซ่บ ผักเยอะๆ อร่อย แล้วเนี่ย มันจะสด เจ็บ ก็บอก ลูกโดดใส่ กระเทียม เนี่ย คำใหญ่ๆ จับ แบบ เป็นฤดูกาลฮอลิเดย์ค่ะ คนมาเที่ยว รถม้า รถม้าผ่าน <laughs> เมืองท่องเที่ยวเยอะจ้ะ คนเยอะ แต่วันนี้ฝนตกค่ะ ว่าสิไปหาเก็บเห็ดอยู่ค่ะ แต่ลิกำบินเปิดแล้ว ก็เช้านะ ครับ ผักหลายๆ จ้ะ จะกินหยัง <laughs> ผักหลายๆ หวาน กาดเฮียนข่อยอันนั้นแต่สวนละ เป็นดอกก่อนข่อยอะ ผักคะน้ากำลังงาม กรุบๆดีขนาด ตับมาสด ส่วนเนื้อไม่สด ก็เลยไม่ได้ซื้อมา เลยบ่ได้จุเนาะ ก็เลยเฮ็ดเกือกตม หมูสวนเผ็ดมากเลย ตาแตก ก็ดอก ฝนจะตกจะหยุดอยู่ เผ็ด ผักสลัดงามๆ เอาไปสระเนาะ พอกินน่ะ ฝนสิตกหำหัวแล้วพี่น้อง ทำบักใหญ่เลย รักหลายๆทางกินค่ะ จ้ะ กล้องอาจจะมืดแล้วพี่น้อง คือคนมืดบ่รู้ค่ะ นี่มันครึ้ม <laughs> ครึ้มคัก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันคืออยู่ มันในเฮือนก็บ่ได้บรรยากาศเนาะ แต่สุดๆ ตับ <laughs> ตับมันพลอยบ่จ้า รถเมล์ฟรีค่ะ เขาจะขับรอบสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เป็นรถเมล์ฟรี เขาจะเปิดช่วงนี้ค่ะ เรียกนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มาเที่ยวแล้วจ้ะเด้อ ยังสาวเดือนมันน่าเที่ยวค่ะ แต่ว่าโรงแรมหรือของอะไรมันจะแพงเลยค่ะ ของอยู่ของกินจะแพง ที่สาวเดือนไปเที่ยวอิตาลีอะ ถูกเลยจ้ะ มันอยู่สูง มันตั้งเขา วิวทิวทัศน์สวย แพงค่ะ พยายามเอาดอกมันออกค่ะ มันจะได้กินปรุงใหม่เนาะ กลับมาเป็นดอกก่อนแหละ ขออนุญาตกินให้หมดค่ะ คลิปสาวเดือนยาวเนาะ มันดีจำแซ่บ ของหมัก แบบ เล็กแต่เผ็ด พี่น้องจ๋า สาวเดือนกินเบิดเลยจ้ะ แนวแซ่บ อิหยังก็บ่เหลือค่ะ <laughs> มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบ <laughs> แล้วก็แฟนเพจนี่เด้อจ้ะเด้อ เสียงรถดังนี่เด้อจ้ะ ขออภัยหลายๆค่ะ บ้านติดถนนค่ะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ตั้งรถยนต์ รถบรรทุก รถเยอะแยะค่ะ แต่ยามคืนนี่เงียบ เงียบจริงๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฮอลิเดย์ คนหลายค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมที่ไม่ถิ่มบ่ปาสาวเดือนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ